ช้างศึกทีมชาติไทยเตรียมลงเตะศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง นัดสุดท้ายของกลุ่ม เอ พบกับทีมชาติกัมพูชาทีมอันดับ สาม ของกลุ่มในวันที่ สอง มกราคมนี้เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งที่สนามธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ มาโน่โพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยเพิ่งนำทัพช้างศึกบุกตามตีเสมออินโดนีเซีย หนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมที่สาม ซึ่งก็เห็นแล้วว่าทีมชาติไทยยังมีข้อบกพร่องมากมายครับ ต้องเร่งแก้ไขให้ทันก่อนนัดชี้ชะตาการเข้ารอบกับกัมพูชา กุนซือมาโน่ยังยืนยันอีกด้วยว่าเป้าหมายของทีมชาติไทยก็คือการเข้ารอบน็อกเอาท์ด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มแต่เรื่องของสภาพร่างกายนักเตะก็ต้องมาดูกันอีกครั้ง เพราะว่ามีเวลาพักน้อยมาก ซึ่งก็ต้องมีการ rotation ในบางตำแหน่งครับ สำหรับกัมพูชาของเคซุเกะฮอนดะลงเตะเกมที่ สาม ถล่มบรูไนไป ห้า ประตูต่อหนึ่ง นับเป็นการคว้าชัยชนะในรอบแบ่งกลุ่มของศึกอาเซียน สอง นัดเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ร่วมฟาดแข้งมาปี สองพัน ชนะ หนึ่ง แพ้ สาม ปี สองพันสอง ชนะ หนึ่ง แพ้ สาม ปี สองพันสิบแปด ชนะ หนึ่ง แพ้ สาม ปี สองพันยี่สิบ ชนะ หนึ่ง แพ้ สาม และปีนี้ครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ชนะไปแล้ว สอง เกม แพ้ หนึ่ง เกม แถมครั้งนี้ยังยิงประตูได้มากที่สุดนับตั้งแต่ร่วมแข่งขันมาอีกด้วยครับ ส่วนเสียประตูน้อยที่สุดก็คือครั้งนี้เสียไปแค่ ห้า ประตู สถิติน้อยที่สุดก่อนหน้านี้ก็คือเสีย แปด ประตูในปี สองพันสิบหก ฮอนด้ายอมรับว่าการเจอกับทีมชาติไทยเป็นงานที่โหดมากๆ แต่ก็ไม่มีบทสัมภาษณ์อะไรมากไปกว่านั้น ถ้าจะมองเป็นเรื่องของจิตวิทยาในการโยนความกดดันให้ทีมชาติไทยก็ได้ หรือจะเป็นการบอกลูกทีมให้ทุ่มเทสุดตัวเพื่อสร้างเซอร์ไพรส์ผ่านเข้ารอบต่อไปก็ได้ ในมุมกลับกันครับ ก็อาจจะเป็นการยอมรับสภาพว่าอย่าคาดหวังไปไกลที่จะเข้ารอบต่อไปสถานการณ์ของกลุ่ม เอ ทีมชาติไทยนำเป็นจ่าฝูงมี เจ็ด คะแนนจาก สาม นัด ยิงไป สิบ เสียไป หนึ่ง อันดับที่สองเป็นอินโดนีเซียมี เจ็ด แต้มจาก สาม นัดเช่นกัน แต่ประตูได้เสียเป็นรองทีมชาติไทยอยู่ หนึ่ง ประตูเท่านั้น ขณะที่ทีมกัมพูชามี หก แต้มจาก สาม นัด ถ้าไทยชนะได้ก็จะลอยลำเข้ารอบแน่นอนครับ อินโดนีเซียจะต้องออกไปเยือนฟิลิปปินส์ในเวลาเดียวกัน ดังนั้น สาม ทีมหัวตารางไม่มีใครอยากแพ้ เพราะนั่นหมายถึงว่าอาจจะต้องปิดฉากการลุ้นแชมป์ไว้แต่เพียงรอบแรกเท่านั้นครับสถิติการเจอกันของทีมชาติไทยกับกัมพูชานับเฉพาะทีมชุดใหญ่ตามที่มีการบันทึกไว้ หก เกมไทยชนะได้ถึง ห้า และเสมอเกมเดียว ยิงประตูทั้งหมด ยี่สิบห้า ประตูครับ และเสียไป สอง ประตู ถือว่าสถิติของทีมชาติไทยนี่ดีมากๆครับ แรงขับในเกมนี้ของนักเตะกัมพูชาก็คือการสร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบต่อไปให้ได้ และหนทางเดียวคือจะต้องชนะไทยเท่านั้น ส่วนทีมชาติไทยถ้าไม่แพ้ก็จะเข้ารอบอย่างแน่นอนครับ ต้องดูผลอีกคู่ถึงจะตัดสินได้ว่าจะเข้าเป็นอันดับที่หนึ่งหรืออันดับที่สอง กัมพูชาอาจจะยังสู้ทีมชาติไทยไม่ได้ในสายตาของกูรูทั้งหลายครับ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าพวกเขาดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา ฮอนด้าและเรียวฮิโรเซร่วมกันปรับเปลี่ยนทีม ปลุกปั้นยกระดับฟุตบอลของกัมพูชาจนขยับมาตรฐานมาเป็นหนึ่งในตัวตึงของวงการลูกหนังอาเซียนได้มากขึ้นครับ เรียกได้ว่ามาถูกทางแล้ว แต่ก็ต้องยังใช้เวลาอีกพักใหญ่ครับกว่าจะเติบโตทัดเทียมกับทีมชาติอื่นๆ เกมนัดสำคัญนัดนี้จะเป็นบทพิสูจน์ของจริงสำหรับทีมชาติกัมพูชาครับ ถ้าพลิกล็อกชนะช้างศึกได้ ถือเป็นการก้าวไปอีกขั้นของวงการฟุตบอลของพวกเขา แต่ก็อย่างที่ฮอนด้าบอกครับว่าการเจอกับทีมชาติไทยเป็นงานที่หินจริงๆทีมชาติไทยก็ต้องเล่นอย่างเต็มที่ครับ เพราะต้องการทั้งการจบแชมป์กลุ่มและการที่ต้องเล่นต่อหน้าแฟนบอลที่เกมนี้ก็คาดว่าจะมีผู้ชมเข้ามาชมเกมมากกว่าเกมที่ผ่านมาครับ สอง มกราคมนี้ยังไม่ใช่เวลาที่กัมพูชาจะสร้างเซอร์ไพรส์แต่อย่างใด แต่ก็เป็นเพียงอีกหนึ่งประสบการณ์ที่จะทำให้พวกเขาเติบโตมากขึ้นในอนาคตครับ และนี่ก็คือความพร้อมของทีมชาติไทยและกัมพูชาที่จะเจอกันในวันที่ สอง มกราคมนี้ครับ หนึ่งทุ่มครึ่งที่สนามธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ ไปเชียร์ทีมชาติไทยพร้อมๆกัน เชียร์ให้ทีมชาติไทยเอาชนะนัดนี้ แล้วก็ก้าวไปสู่การป้องกันแชมป์ได้อีกสมัยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ